สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรทุกท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สบายดีฟาร์มพามาเที่ยว งานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีจ้า มื้อนี้พามาชมควายงามควายงามหลายหลายพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า เพื่อสิมีคลิปวิดีโอด้านใดใหม่ๆ เด้งให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะควายรูปหล่อหลายหลายพี่น้อง ไปส้มกันเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า ไปกันเลย อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง
นี่นะครับ ความประทับใจ เชิญนะครับเชิญเข้ามารับชมมาถ่ายรูปได้นะครับสำหรับควายที่นำมาโชว์ในค่ำคืนนี้นะครับสุดยอดพันธุกรรมทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้า800,000นะครับ หยกมังกรบิ๊กอุดรนะครับแล้วก็ดาวรุ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นควายดำและควายเผือกรวมทั้งควายแคระควายแสนรู้ทุกท่านสามารถเข้าไปสัมผัสเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆได้เลยนะครับ
ลูกพ่อใดค่ะเนี่ย ลูกใครคะเนี่ย ลูกผู้พญาครับ ผู้พญา ลูกครูพญา
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆโรงเรียนกรุงเจริญวิทยาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี8ด้วยครับ
การทุ่งฝนเมื่อกี้บ่ จ้า ได้ยินว่าเพิ่นประกวดแต่ว่าบ่ได้ไปค่ะ
ครับซึ่งถือว่านะครับเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมมากนะครับในการนี้ยินดีต้อนรับนะครับท่านประเวศก็ชมที่ปรึกษานายกการบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีครับในสักครู่หนึ่งนะครับจะขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านคณะผู้บริหารท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ถ่ายภาพกับน้องๆโรงเรียนกรุงเจริญวิทยาครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีบ้านของเราด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้นอกจากที่เราจะได้รับความสุขสนุกสนานและความประทับใจจากโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับ
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปยัง ท่านที่
เรายัง
นำควายมานะครับทุกคอกนะครับ
มีพ่อพันธุ์พันธุ์ควายนะครับที่จะมานำเสนอ
ก็ เดี๋ยวเราจะ
แต่ละตัวนะครับค่าตัวด้วย
เคลื่อนขบวนนะครับกองทัพควายของเรานะครับ
ซึ่งถือว่า
ไปบริเวณด้านหน้า
ควายชนิดพิเศษนะครับแล้วก็มีการสับเปลี่ยนนะครับกันมาโชว์ทั้ง
เวทีเดี๋ยวเราจะไปแนะนำตัวเอง นะครับแนะนำควายนะครับ ว่า
ลูกใครคะเนี่ย
12วัน 12
ชื่ออะไรนะครับมาจากไหน
ทั่วจังหวัด
โอ้คุณพญาเกือบ
ฟาร์มไหนนะครับ
ครับควายหนึ่งตัวขอให้มีทีมงาน2คนนะครับ
หมดเลย
คนหนึ่ง
น้อง
ครับ
บังคับควายอยู่ทางด้านล่างนะครับ อีกคนหนึ่งขึ้นไปพูดบนเวทีนะครับแนะนำตัวท่าน
ครับ
แนะนำตัวควายนะครับ แล้วก็หากมีโปรโมชั่นในการผสมหรือว่าโปรโมชั่นเรื่องน้ำเชื้อนะครับ ก็สามารถใช้เวลา
ครับ
present ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ
ครับให้โอกาสท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเหมือนรอบแรกนะครับ เหมือนรอบ
หัวหน้าส่วนราชการท่าน
ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ
ครับมีบางตัวมาไม่ทันในรอบแรกเดี๋ยวไปรอบนี้ใช้เวลาเต็มๆเลยนะครับ
ครับ ครับพี่น้องเรานะครับสามารถเข้าไป ชม ติดตามข้อมูลนะครับของน้องควายแต่ละตัวได้บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
เดี๋ยวจัดขบวนเหมือนเดิมนะครับนำโดยควายแคระเหมือนเดิมนะครับ จากทีมงานไนโตรเจนเหลวนะครับ
ซึ่งต้องขอขอบพระคุณนะครับการแสดงดีๆอย่างนี้นะครับจากโรงเรียนกรุงเจริญวิทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีไปนะครับอำนวยการ
เริ่มจัดแถวตั้งแถวได้เลยนะครับ
สร้างสรรค์ผลงานโดยท่านพิญญาพัฒน์ทิพย์เศรษฐศิรินะครับผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเจริญวิทยานะครับและท่าน
ควายแคระครับควายแคระมานำขบวนนะครับ
วันนิสากสิผล รองผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเจริญวิทยานะครับท่านชาตรีคงสมจิตนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเจริญวิทยานะครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่าน อัครพลบริกูลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนพังมูวิทยานะครับ
ขอทางให้ทีมงานควายแคระด้วยนะครับหลีกทางให้น้องด้วยครับนำมาโดยเจ้าพาโชคนะครับพ่อพันธุ์ควายแคระสุดหล่อ ตามมาด้วยน้อง กิ่งเปาะและก็เพียงฟ้านะครับ จากทีมงานไนโตรเจนเหลวอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งขบวนโดยให้ควายแคระนำหน้านะครับ แล้วก็ต่อด้วย พ่อพันธุ์นะครับ ดาวรุ่งตามไปเลยภูเงินเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม ต่อด้วยทาโร่ครับทาโร่เดินตามไปเลยครับ ต่อทีมงาน 2 คนขึ้นไปนะครับ ถ้าได้3 ยิ่งดีนะครับ
และหลังจากที่เราถ่ายภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับกองทัพควายของเราตอนนี้ตั้งขบวนรอแล้วนะครับควายจะออกมาเดินโชว์บริเวณหน้าเวทีและก็
เนื่องจากวันนี้มีการจุดพลุนะครับ อาจจะต้องใช้กำลังคนมากหน่อยนะครับในการ
เจ้าของฟาร์มจะนำเสนอในแต่ละตัวด้วยนะครับ
ช่วยรักษาความปลอดภัยนะครับก็ระมัดระวังช่วยกันนะครับ
ตอนนี้ขอให้ช่างภาพสื่อมวลชนนะครับได้เก็บภาพบรรยากาศนะครับจากโรงเรียนกรุงเจริญวิทยานะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี 8 ครับโดยการบริหารงานของท่านวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านสมัครบุญปกรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีครับในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านสมัครบุญปกนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนะครับได้ขึ้นถ่ายภาพบริเวณด้านบนด้วยนะครับขอช่องกลางเว้นช่องกลางนิดนึงนะครับให้กับท่าน
โอเคครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับพี่น้องที่มีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือนะครับ
นะครับผู้ใหญ่ใจดีของจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ
ก็
ได้มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ครับ
หยิบขึ้นมาเก็บภาพความประทับใจ
และนอกจากนี้ครับทางวิถีคนวิถีควายของเรายังมีการแบ่งโซนออกเป็น3โซนนะครับโซนแรกเป็นประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับน้องควายนะฮะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่ามีพัฒนาการอย่างไรบ้างนะครับโซนที่2เป็นอัตลักษณ์นะครับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันของพื้นถิ่นอีสานของเราโดยเฉพาะการทอผ้าการทองที่ใช้ในชีวิตประจำวันครับและนอกจากนั้นนะครับใกล้ๆกันก็จะมีนิทรรศการในเรื่องของมหกรรมพืชสวนโลกที่เราจะจัดเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีครับ
ครับตอนนี้นะครับขบวนของน้องควายนะครับ ก็เริ่มทยอยนะครับ เข้ามาบริเวณด้านหน้าเวทีแล้วนะครับ
อันวงง่วยคุ้ยนั้นมีคุณค่าชันเอ๋ยย่ำฝนได้แก่กาย่ำแรงได้แก่ฟืนขั้นมันเฒ่าแก่แล้วอย่าได้คมเขาหักอย่าได้เอาเทียมไถใส่เกียนขุมใส่ให้ค่อยโอซาเลียงและดูตามประเภทให้ข้อสมเพชรเลียงเอาไว้ขี่ใส่สวนสั่นแล้วปีน้องเอ๋ย และตอนนี้ครับกองทัพควายไทยของเรามาถึงแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับ
นี่ครับเริ่มทยอยเข้ามานะครับ เป็นควายชั้นนำนะครับ ควายพ่อพันธุ์แล้วก็ควายดาวรุ่งแล้วก็ควาย
ยกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยในพระอุปถัมภ์นะครับได้ขึ้นมาบริเวณบนเวทีด้วยนะครับเรียนเชิญครับ ซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทนะครับในการขับเคลื่อนเรื่องของควายไทยนะครับการพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆนะครับโดยการผลักดันของท่านวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีครับ เรียนเชิญท่านได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะครับในการที่เรามาส่งเสริมในเรื่องของการอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยครับท่านเชิญครับ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตครับมื่อนี้เสียงหายแล้ว ครับ ทางสมาคม อนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานีในพระอุปถัมภ์นะครับ ก็มีความรู้สึกยินดีนะครับ เพราะว่าเราเริ่มกัน เริ่มงานที่ทุ่งศรีเมือง มาตั้งแต่ปี 2562 เรานำควายพ่อพันธุ์สวยๆของเกษตรกรนำมาโชว์ในงาน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ เกษตรกรและ ชาวอุดรทุกๆท่านได้เห็น เพื่อ นำไปคิดบางคนนะครับ มีแนวคิดว่าจะเลี้ยงควายจะเริ่มยังไงดี วันนี้เราทำมา 5 ปี ครับ การพัฒนาของพ่อพันธุ์ในอุดรนะครับ เราจะเห็นตั้งแต่ปีแรก เราจะมีเฉพาะตัวใหญ่ที่ผ่านสนาม มาวันละ 5-6 ตัว แต่ตอนนี้ควายที่เรามาแต่ละวันนี่10 ตัวขึ้นไป แล้วดูการพัฒนานะครับจากเริ่มตั้งแต่ปีแรกๆ จะไม่มีควายเล็กเข้ามา แต่ปีนี้จะมีดาวรุ่งเข้ามาเยอะ นั่นก็คือเกษตรกรชาวอุดรธานีให้ความสนใจ และก็ทางสมาคมก็ รู้สึกนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่าง องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ท่านนายกวิเชียรขำได้ประกาศไว้เมื่อปีที่แล้วว่าอุดรเราจะมุ่งสู่เมืองหลวงของควายนะครับ เราต้องช่วยกันพัฒนาและปรับปรุงพันธุ์ของควายของอุดร และช่วยเหลือเกษตรกรให้ หันมาเลี้ยงควายด้วยถูกวิธี หันมาพัฒนาเรื่องควายว่าเราจะช่วยยังไงให้ควายในอุดรธานีเป็นสัตว์เศรษฐกิจ ซึ่งนั่นก็คือหนึ่งในวัตถุประสงค์ของสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานีในพระอุปถัมภ์ ครับ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านวันนี้ขอบคุณท่านสมัครวนปกรอง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอบคุณมากครับ
ครับขอขอบคุณท่านพงเทพเลิศประเสริฐนะครับท่านนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยจังหวัดอุดรธานีในพระอุปถัมภ์นะครับที่ได้ขึ้นมาให้ความรู้ให้แนวทางเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาของเกษตรกรผู้เลี้ยงควายในจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับพี่น้องเราไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าท่านจะเป็นคนเลี้ยงควายอยู่แค่คนเดียวนะครับ เพราะว่ายังมีผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็หน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่คอยผลักดันของให้ท่านนะครับจะอยู่เคียงข้างท่าน
ครับและตอนนี้
มื้อนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังหลายๆ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ